นี่ครับรอบแรกของผมครับ2 โลว่าขาดครับ2 โลได้อยู่นะครับ นะครับมารอบแรกยามเสร็จเนาะพานนี่เป็นไหนมันปะ
พอได้อยู่ครับ รอบแรก
ปลากินเบ็ดดีปะ
กินดีครับแต่ตัวมีข่อยใหญ่ก็มีตัวสวยๆอยู่แต่ว่าก็
ครับยามเสร็จ ครับผมสวัสดีบรรยากาศตอนดีๆครับบรรยากาศค่ำๆครับนี่นะครับประมาณ5 โมง น้อยๆนะครับ พาพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ดครับวันนี้เป็นเงี้ยเขียดคือเอาครับเห็นบ่เขียดตัวบอกไงครับ ปลามันได้กินในบ่อนะครับเนี่ย หมายปลาบัวครับแล้วก็หมายในไหหน้าน้ำครับ มากับหลองเอ็มมือเก่าพันเอ็มครับผมก็ใส่มาทางนี้ได้ประมาณจัก30-40 หลังครับบ่รู้ว่าจะใส่ได้จักหลังครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศมันเป็นตะมีปลาบ่ครับเนี่ย ปลาบัวครับเนี่ยกับตัวบักใหญ่ครับ รุ่นกบน้อยครับ เดี๋ยวผมจะย่างเลาะไปรถก่อนครับ รถผมเอาไปพุ่นครับเดี๋ยวเลาะไปแล้วก็ไปใส่เพิ่มอีกน้อยครับ หมายหน้าล่างครับหมายหน้าเขาจะเกี่ยวไปแล้วน้ำมันท่วมครับ หลังนี้ถือตะเว้นเลยครับนี่ขากลับยางมากครับ เขียดนี่ตัวบักใหญ่นะครับผมบ่คิดว่าเขียดมันจะกินได้แล้วขนาดตัวขนาดนี้ครับ ใหญ่กว่าผมมือนะเขียดไหมปัดโธ่บางครั้งมันเนี่ยนะครับเขียดเบิ่งตัวปลาครับผมเห็นมันดิ้นอยู่ครับ นั่น ครับ โอ้โหช่อนเล็กครับ นี่ตัวซ้ำนี่แหละครับ เก็บกันเป็นปลา ใส่10 ตัวโลหรือไปครับ9 ตัว 10 ตัวโลครับเป็นปลาน้อยครับ เก็บครับ เอาแล้วครับของแปลกติดเบ็ดระบาดนี่ เนี่ยเขียดครับเพิ่งว่า เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย ครับโดนเต็มลำครับเขียดตัวบักใหญ่ครับเนี่ย ของแปลกติดเบ็ดครับ ตัวงามเลยครับบ่ถือว่าใหญ่ปานไหนครับเนี่ยปนแสบครับ2 ตัวปนอิ่ม ครับกบกินเบ็ดได้พี่น้องครับ มาเจอพันนี้มันก็ครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มันบ่มัน
เพิ่งดูเมื่อกี้นี้ครับ
เห็นว่าใส่เบ็ดแล้วยางกลับมา
เดิน มาดูเดิน
ตัวบ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่า
แม่ สามตัวดูสามคัน
กิน
ติดสามคันสอนเลย
ไปดูต่อไปต่อเลย
ครับ
เดี๋ยวผมก็สิไปใส่เบ็ดต่อครับตอนนี้เบ็ดเลยครับเบ็ดมื้อนี้หาหม่องใส่ยากอยู่ครับ ครับผมเข้าสู่การยามเบ็ด รอบหัวค่ำครับรอบแรกเข้าครับ2 ทุ่มนะครับผมออกมา2 ทุ่มครับ ติดช่อนไซส์เล็กครับ ออกมาสาดเล็กน้อยครับ2 ทุ่มกว่าๆนะครับไปกินข้าวอยู่บ้าน น้องเอ็มมาครับบางหัน นะครับ แต้มที่สองนะครับแต้มแรกบริค่ายบางหัน แต้มที่สองมาแล้ว เขียดตัวใหญ่อีหลีครับมื้อนี้ เสียแต่เขียดตัวใหญ่ผมบ่มักเลยครับ นี่กับไส้ใหญ่เหรอครับ หลังนี้โดนนี่ครับไส้เล็กครับ โถกินจังเลยครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับเนี่ย หลังนี้โดนนี่ครับสองหลังลวดเลยครับเนี่ยติดกันเลยนะครับ ติดกันเลยติดกันเลย โอ้โห ครับพี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ครับรุ่นนี้รุ่น5 โต 6 โตโลครับ โอ้กินเลิกขนาดนี้ครับ โอ้โห ผลอย่างดีครับกินเลิกแห้ง เรียบร้อย ปลาน่าจะอดเงี้ยพอสมควรครับเพราะว่า ปลากินเลิกไหมครับ สวบเข่าข้อสวบเข่าข้อเลยครับ เบื้องโตเขียดนะครับโอ้ เขียดตัวเป็นไงครับ ตัวเบิ่งเอา บ่ balance กันเลยครับเบิ้งตัวปลา นี่ เขียดตัวบักไง ไม้นี่ไม้หน้าล่างครับไม้หน้าล่างนี่ปลาตัวน้อยผมว่านะครับ พูดอะมันมากินเขาแต่ละตัวโอ้โห เขาลึกดีครับ ปลดบ่ได้เลยเหรอครับแบบนี้ ปลดแบบเป็นบ่ได้เลยนะครับ ปลดจังหน่อยครับมันจะโดนเกินไปเนาะ ปลดตัวงามครับ เพื่อ 6-7 ตัวโลครับ กำฮัด ถือดีอยู่ครับไม้นี่แต่ว่า มันมีแต่ปลาหน่อยไหมครับ ปลาคอหน่อยครับ เบิ่งละ หน้าล่างครับตรงนี้ ตัวปลาครับ รุ่นแดดเดียวทอดกรอบครับ ปลาหลายอยู่ครับแต่ผมว่ามันเป็น จังหวะครับมีแต่ปลาหน่อยเลยครับ ตัวละ 2-3 ตัวโลนี่บ่เห็นจัก นั่นเลยครับนั่นเห็นได้ตัวเลยครับ เก็บไปเรื่อยครับเก็บไปก่อน บัดนี้พามายามในคลองป่าบัวครับโอ้เหลียวมาเห็นแล้วตัวแรกเลยครับ คือที่หมานแต่หลังแรกแต่ละนะครับหลังแรกเลยครับเนี่ย แต่เห็นเบิกตัวครับ เรียบร้อยครับ หาตัวโลครับรุ่นนี้ ถ้าติดตะโดนเหรอครับเบื้องเสียกละสาย PE ครับหลังนี้ เป็นสาย PE อันนี้โดนครับ โอ้เอาอยากจังไว้ครับเนี่ย ในคลองน่ะที่ตัวเราเป็นโลเป็นหยังกับบ่แม่นครับบ่เห็นอยู่ครับ เห็นแต่รุ่นมินิครับ เนี่ยเห็นแต่รุ่นนะครับ หาตัวโล ใส่ในคลองไว้อยู่ประมาณจะ20กว่าหลังครับ ใส่ต่อจังหน่อยครับ อันนี้ใส่ไปในหน้าล่างตรงขามคลองครับใส่ไปสองหลังครับเพราะหลุดหลังหนึ่งถือหลังหนึ่ง น้ำตื้นๆผมว่ามันถือผมมีป่าครับ ก็เลยใส่สองหลังครับโอ้หนักเสียดายครับ นึกว่าปลาจะหนีลงไปเบิดแล้วครับ ยังอยู่เสยวะ รอบหน้าเขาเน้นหน้าหลังดีกว่าครับ เนี่ยครับให้ต่อมาติดกันตรงขามคลองครับหน้าหลังอยู่ครับ ให้นี่ใส่หลังเดียวครับโอ้ ปลาประทันลงครับผมนึกว่าปลามันลง นะครับน้ำตื้นๆผมก็ใส่ไปนะครับถือเสือไป โอ้น่าจะหลายครับไม้นี่ผมว่า เมื่อกี้มีปลาสองตัวครับมาเฝ้าปลาตัวนี้ครับ พ่อผมมายามมันแลนหนีแล้วครับ มากินเอาบัด พูนครับพานเอ็มครับ ยามเบ็ดอยู่พุ่นคือจะถือปลาที่นางแซ่หลายจุดแล้วครับสังเกตเบื้องครับ ใส่มาจุดกันอยู่ช่วงนี้ครับอันนี้ก็เป็นหน้าล่างอีกทั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ครับ พานเอ็มเป็นใส่ครับนั่นเอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ นี่ครับรอบแรกของผมครับ2 โลว่าขาดครับ2 โลได้อยู่นะครับ ปลาประมาณโอ้เกือบ20 ตัวนะครับเนี่ย มันตัวบัวใหญ่ที่ครับปัญหาครับ จังหวะครับเพราะเน้นหน้าล่างครับ หน้าคล้องปลาท่านติดแล้วครับในคล้องปลาบัวได้2 ตัวนะครับ น่าจะติดรอบดึกหรือเปล่าครับ ปลาลุ่นมินิเอ็นสวบเอาสวบเอาหรอครับหัวคำ หมานนะครับแล้วรอบเมืองของน้องเอ็มครับผมว่าสิหมานด้วยกันเพราะว่า ยามโดนก็ผมอีกครับ ยามโดนก็ผมโดนเลยนะครับปึงมาเดี๋ยวอยู่มันจะ10 หลังครับจากมานี่ เห็นปลดดูอยู่ครับ นะครับมารอบแรกยามเสร็จเนาะพันนี่เป็นไหนมันบ่
พอได้อยู่ครับ
ป
รอบแรก
ลากินเบ็ดดีบ่
กินดีครับแต่ตัวมีข่อยใหญ่ก็มีตัวสวยๆอยู่แต่ว่าก็
โอ้โหได้หลายบ่เฮ้ย
ครับ 2-3 โลนี่นะ
<laughs> โหดหลายเลยครับเบิ่งว่ะ หลายก็ผมอีกแต่ว่าอุ้ยปลาคอใหญ่ได้มาใส่วะ
ในนาหล่างสองขันสอนเลย
หน้าล่างตรงเนี้ย
แต่
ตัวน้อยถือบ่
ตัวหน่อยก็ถูกอยู่แต่มีข่อยกินไปกินได้ทางบน
ขอทาไปครับนี่เห็นบ่ปลาตัวงามอยู่จักตัวบ่ 2-3 ตัว
3-4 ตัว
งามก็มีหลายอยู่ สูสีกันแต่ว่าน่าจะ ถ้าเกิดนับตัวปลาผมได้หลายกว่าแล้วครับแต่น้ำหนักกันน่าจะ แพ้หรือเปล่าสูสีกันนะครับ รอบสองมาบ่นี่
มาอยู่ครับ
ประมาณจากตุ่มจากย่าม
หาเที่ยงคืนไปหาทุ่มเที่ยงคืน
หาทุ่มเที่ยงคืน
เดี๋ยวไปหาพักผ่อนก่อน
ไปนอนพักจาก2 ชั่วโมงก่อนเนาะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันรอบสองนะครับ ครับผมพบพอตอน รอบสองครับประมาณ6 ทุ่มเลยแหละครับ ผมยามมาเสร็จแล้วครับบ่ได้เอาขากล้องมาก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งนะครับตอนที่ยามเบ็ดได้ปลาหลายตัวครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับ ปลามีตัวงามนะครับรอบดึกครับ ฝั่งคลองนี่ถืออยู่นะครับ 3-4 ตัวแต่ว่าผมจะย้ายมาฝั่งนี้ครับหน้าล่าง น้ำตื้นๆผมว่าบ่มีปลาครับตอนแรก ใส่ไป3 หลังนะครับถือ2 หลังนะครับ รอบแรกเข้านะครับก็เลยมา ง่ายนะครับประมาณจะ บ่ฮอด10 หลังหรอกครับ ใส่เลี้ยงไว้เนี่ยครับ มือเสาก็เห็นมาลุน นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าที่เดียวนะครับไปหาน้องเอมก่อนนะครับไปสรุปกันอีกที่นึงครับ มาเจอกันแล้วครับ ไปได้มานบ่พานเอ็ม
รอบนี้ไม่ค่อยได้ครับ
ตอนนี้บ่ค่อยมานเด้
ได้อยู่แต่ว่า
แต่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เห็นตุงๆอยู่นั่น
นะกิโล โอ้
โอ้ก็ได้คือเก่าหรอกเว้ย
ครับได้อยู่ ตัว
เป็น10
เป็น10อยู่ครับ
โอ้โลกว่า
โลกว่าอยู่
ครับ เมื่อกี้เลยเท่าไหร่3 โลที่รอบแรก
ครับ3 โลรอบแรก
โอ้ ของพี่รอบนี้ถืออยู่ตัวงามมาตัวใหญ่อีหลีตัวหนึ่งว่ะเดี๋ยวจะปลดตรงไหนครับ
ตัวงาม
มาเบิ่งครับเรียบร้อยแล้ว
ตัวงามอยู่
ตัวงามเนี่ย
โอ้ตัวนี้
นั่นแหละตัวถึงหน้าล่างไหมน้ำมันตื้นครับตัวน้องตีเนี่ยแหละเขาไป เต็มปากเลย
แสดงว่าปลาอยู่หากินตื่นเนาะ
ปลาพระท่านลงไว้เอ็ม
แม่น
นี่ครับเอา มาแล้วมาเจอกันอีกตอน ตี 4:30 ตี 5เนาะเอ็มเนาะ
ครับ
เก็บเบ็ดกลับบ้าน
เช้าน้อย
เพราะว่ามันเดินทางไกลยังน้อยนะครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับพบกันตอนตี 5ครับ ดวงจันทร์อยู่เทิงครับนะซื่อนะ ครับ ดวงจันทร์กำลังจะขึ้นโอ้ฟ้าก็ฮ้องว่ะนะครับ มายามได้หลายหลังแล้วครับมาดูหลังนี้เบิ่งให้เบิ่งครับกบใหญ่ไม่ครับดิ้นบ่แห้งเลย ของไงพี่น้องของไง พูดน่ะโอ้โหกบเฒ่าครับ โอ้ใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โหใส่นี่ก็3 ตัวโลครับกบ ขาบเขียดครับเขียดหอยอยู่เลย นะครับเบิ่งเอา โอ้โห เก็บครับ ครับมานี่เป็นหน้าล่างอีกหม่องหนึงครับผมย้ายเบ็ดเมื่อคืนมาจากตรงคลอง10หลังครับ มาใส่ไว้เห็นว่าปลามันเลียนหลายครับมันโดนแล้วครับนี่ อู้ปลาบ่ลง น้ำลึกเลยครับ ปลาอยู่น้ำตื้นครับตัวบักใหญ่เลยนะครับ ปกติรุ่นนี้มันควรที่ลง น้ำลึกไปแล้วครับ นี่ บ่ลงครับนี่เบิ่งว่า ตัวปลา หาตัวโล กำลังงามๆเลยครับเนี่ย โอ้สวยครับเดี๋ยวปลาหลายนะครับเช้านี่เดี๋ยวผมจะถ่ายมาอีกที่หลังครับ เฮาบ่ได้ถือขากล่องมาครับลืมไว้แต่อยู่บ้านไอเอ็มนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บมาอีกที่นึงครับ เนี่ยครับเมื่อกี้เขาใส่อยู่ตรงนั้นครับหลังที่ติดเมื่อกี้ครับยางมาว่ามันปลาบ่ติดครับขั้นเบ็ดอยู่ซื่อๆครับ ปลามันบ่ดิ้นเมื่อกี้ครับ โดนแล้วครับเนี่ย ปลาคือบ่ดิ้นบ่ติดแล้วครับนี่นั่นๆๆพุ่นน่ะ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  โอ้โหตัวงามครับ อึ๊บพูน เบิ่งตัวปลาครับมิตรลุนกำหัดเลย ครับมิตรลุนกำหัดเลยเนี่ย เบิ่งครับ ปลาตัวใหญ่ปานนี้ <laughs> อยู่สูงครับน้ำพ่อถ่วมหลังตีนครับหน้าล่างนะครับหน้าปันนะครับ หมายนี้มีปลาครับ ครับยามเสร็จตี 5:18ครับ ปกติดวงอาทิตย์ขึ้นประมาณ ตี 5:30นะครับเนาะตี 5:50บ่เกินนี้ครับเฉลี่ยประมาณจักนี่แหละครับ เฮาก็ยามเสร็จแล้วนะครับหมายนี้ เสียดายแต่หมายนี้เฮาบ่ได้ใส่เบ็ดหลายครับเมื่อคืนนี้เอามาย้ายมาเมื่อกี้หลังโดนไปเลี้ยงหลังเลยครับ เดี๋ยวไปหาพานเอ็มครับอยู่พูนนะครับ สรุปผลนำกันนะครับว่าสิมีความหมานทอดได้เช้านี้ พานเอ็มในรอบแรกก็หลายนะครับรอบสองก็หลายนะครับ เบิ่งรอบเช้านี้ครับ สถานที่เดิมครับ สรุปกับพระเนมเป็นไงคือบ่
รอบเช้าเงียบครับไม่ค่อยได้อยู่เจ็ดตัวนี่ห้าตัวหน่อยหน่อย
ปลามันกินเหี้ยหล่อนบ่เหี้ยมันหายบ่
เหยื่อไม่ค่อยหายครับเช้า
ปลดถิงเซล
ใช่
วัน ครึ่งโลกันละพี่ปลดถิงมีตัวใหญ่
ครับ เสียหลาย
หลายผมได้หลายตัวอยู่ครับถือเบิ่งตัวใหญ่นะครับในรอบเช้า ของผมครับในรอบเช้านี้เนาะ นี่ตัวงาม
อะไรล่ะนะไล่
กบเลยนะโอ้ยอ้ย่ามาตัดปลดเลย
โอ กบใหญ่
เฮ้ยโอ้ใหญ่แล้วครับ
มีตัวงามเนาะ
น่ะ
เช้าคืออยู่ของพี่อุ้ม
คือ เกือบ3 โลแล้วเนาะ
ไปดูกินเขียดพอ
แม่นปลาดุกกินเขียด ครับให้เบิ่งชัดๆก่อนครับ แคบปากจักหน่อย นี่มันอยู่สรุปพันเอ็มก็ได้ประมาณ5-6 โลบ่ได้บ่ขาดหรอก5โล
ครับประมาณ5 โล
5 โลผมก็สูสีประมาณ6 โล
ครับ
7 โลประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดอันนี้มันหอด3ก็จะได้7 โลอยู่บ่ขาดนะครับ เอาเดี๋ยวไปเก็บของน้ำพันเอ็มเนาะ
ครับผม
เจอกันไม้หนาทั้งไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับยังรอดูฝนอยู่
หาเลาะ หาเลาะเบิ่งก่อนว่าสิมีเอาใดมันคือบ่คือครับ
ครับ
ลำลาบรรยากาศนี่เลยครับได้ปลารวมๆก็ถือว่าโอเคคือว่าคุ้มอยู่ในพันเอ็มเนาะ
ครับ
ลำลาก่อนครับสวัสดีครับพันเอ็ม
ครับสวัสดีครับ